สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคอีกเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แม่หมูก็สิได้พามาตามหาแนวทางเนาะค่ะ แนวทางของงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พศ 2565 เนาะค่ะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาที่บ้านของคุณพี่พหัสเนาะค่ะเนาะค่ะว่าเพิ่นได้แนวทางมาจากไสเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกประจำเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นได้มาจากอาจารย์ใด เป็นจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องแม่หมูเนาะค่ะเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าพี่พหัสเพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะ มาฟังไปนำกันเลยค่ะ โอ้
ได้
ค่ะ
นี่นะครับเนาะ
อืม
ล่างครับผม
บ่หลายคู่นะครับเนาะล่างกัน
อืม เลขของพี่พหัส โอ้เน้น 38
อืม
เอามาใส่กันกับแม่ซะมา
อืม
มานี่สิให้
อืม
ให้ตัวไหนเอา
เอาพระหัตถ์ผู้เดียว
นี่เอาดูก้อนนี่นะเอานี่ยังลงคลิปอยู่นี่ตัวนี้อัดมันขึ้นนี่นี่
เลข
เอาไปให้
นี่เดี๋ยว
เจ้าเบิ่ง
เดี๋ยวเนี่ยงวดเนี่ย อัดคลิปไปแล้วครับผมเนี่ยยังมาลงคลิปเราให้ช่องนี้ก่อนครับผมนี่เลขประมูลเงินล้านครับผมเนาะออกรับแรกครับผมนี่
อ๋อ
ค่ะ
นี่ครับ เอานี่ครับแคปหน้าจอครับผมนี่
เลขประมูลเงินล้านตัวเดียวเนาะ
ของอรับแรก
ค่ะ
เขาไม่จะงวดแล้วค่ะ
ในบ้างงวดแรกครับผม
เอางวดแรกเนาะ
ครับผมแมนแมนมันให้มากนี่ครับ
เลขวิ่งเงินล้าน
แมน
โอ้
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียวครับผม
ครับดังบ่ดังครับ
อันนี้พระหัตถ์ให้บัดนี้ทั้งใต้นี่
แมนครับผมเนี่ย
นี่ทั้งใต้
อันนี้ของเพิ่นนี่
บ่ทั้งใต้
อันนี้ของผมนี่
เดียวแล้วมันบ่
แมน
เอาเขียนเจ๊แดงให้
เอาตัวใดเนี่ย
ท่านผู้ชม
เอา
กี่เดียงกันอย่างนี้ส่วนรวม
เอา
อันนี้ช่อง
ขัดตาอยู่นี่นะ
แม่หมูพาโชคค่ะ
บ่หลาย
ขวัญฟ้าครับ
ยอดลายโตตัวเดียว
ฟ้าอะไร
ขวัญฟ้าพาโชคครับ
อันนี้อะไร
สายฟ้าพารวยครับ
ฝากติดตาม อันนี้อะไรช่องอะไรเนี่ย
59
อันนี้ช่องอะไร
น้องใหม่
91 92
คุณแม่ช่องอะไร มีช่องหรือเปล่า
บ่มี
เฮ้ยผมจึงสั่นเนาะอันนี้ช่องอะไร
ช่องมา
ช่องอะไรครับ
ของแม่
เจ๊แดงครับ
หัดขึ้นหน้าใส่เดี๋ยวว่า
แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกว่าที่กินชอบ 52จะมากกว่า53จะมากกว่าแต่ว่าความเป็นไปได้นะมันน่าจะบ่มีนะ
มันใช่ เจ๊
52นี่
ค่ะ
บนหรือล่างแม่นี่เน้นบนหรือล่าง
บนค่ะบนบน
บนบอก
เออตัว9 1 92มาทั้งบนทั้งล่าง
เอามาปะทะกัน
ปะทะกันสามอาจารย์เลยเนาะค่ะบัดนี้
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
เขียนนี่โคตรเสียน
แข่งกันโลดก็เส้นพหัสน่ะ
เออบ่ต้องแข่งนี่
นี่
เดี๋ยวมันซี่เป็นโตเลยนี่
อืม
ดับได้หลักสิบนี่
ดับไปเลย
ดับหลักสิบบนเลยนี่
<laughs>
เขาเบิ่งเขาออกมาฟันหัวกูโลด
นั่น
โอ้
รับเก้า
ค่ะ
สั้นปานนั้นแบบ
เพิ่นหนึ่งรักสิบเพิ่นหนึ่ง
ประกันเลยเนี่ย ถ้าเบิ่งเด้อนี่
หลัก 10 พันหนึ่ง
เออ ถ้าเบิ่งเด้อนี่
มันต้องเป็นเก้า
เออ นี่
โอ้ย มันก็กลับเต็มอยู่แล้ว เลข
ถ้าเบิ่งเด้อนี่ คันมันออกกัน 91 นี่มาฟันหัวกูโลดนี่ หลักเก้า
ฮ่า มั่นใจเด้อพ่อ
แต่ว่าหนึ่งนี่บ่รับรอง แต่ว่าเก้านี่
บ่ตัดออก
หลัก 10 นี่มาฟันหัวกูโลด
เนี่ย
กูบ่มีไปใส่
พ่อ พ่อ คือบ่พ่อนี่ คือบ่นี่ คือบ่นี่ ล่างอย่างเดียวเดี๋ยวบนเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งกัน
นี่ ล่างอย่างเดียว
สาวน้ำกัน
บ่เคลียร์แล้ว แต่ว่า
แต่อยู่
นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมนี่ อันนี้ของผมนะครับเนาะ ของผมนี่
อันนี้เขากลับตัวอยู่แล้ว
กลับบ่กลับ
แล้วก็
มันก็สิไปซื้อบนแล้ว มันสิบ่มีอะไรจังใดล่ะ
เอาแล้ว เริ่มเถียงกันแล้ว
เอาบนล่าง บนล่าง
นัก 3883 มันบ่ค่ะ
แม่น แม่น
สร้างก็สร้าง เอาเอาซื้อไป
ค่ะ
นี่บนค่ะ บน นี่ล่างค่ะ ล่าง
บนล่างคือเก่าหั่นล่ะ
บนล่างคือเก่า
ค่ะ
วันที่ 12 13 14 15
เอานี่
16
แคปหน้าจอครับผม
สี่ห้ามื้อก็เลย
ค่ะ
แล้วกันนี่ครับผมเนาะ
อันนี้เป็นเลขประมูลเงินล้านของพหัสเนาะค่ะ
ได้มาเมื่อคืน
อาจารย์ลับแลเพิ่นให้พหัสมาเนาะค่ะ
ได้มาเมื่อคืน
วิ่งบนตัวเดียวเนาะค่ะ 5 ตัวเดียวเนาะค่ะ พี่พหัส ค่ะ
แม่น
โอ้ ค่ะ
วิ่งบน คันผู้สิซื้อเลขเอาใส่ 15 ตัวเดียวจบ
ค่ะ โอ้ คุณพ่อฟันธงให้เลยเนาะค่ะ
เขาให้มา
คุณพ่อฟันธง
มันก็ตลอดเนาะ มึงเห็นบ่น่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่
ถ้า 15 เตรียมตัวเฮเลย
ให้มาตัวเดียวนี่
เตรียมตัวดอก
เอาให้มาขึ้นตัวเดียวเลยนี่
ค่ะ
ครับผม แคปหน้าจอครับ เอาครับผมนี่
ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินถ่ารถบ่
โอ้
โอ้ ข่อยซื้อไว้หลายเนาะ 15 เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
15 นะ จองลอตเตอรี่ไว้เบิด
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ฟันดีวะ
ฝันดี ฝันดี
ฝันดี
เลข 38
ค่ะ
นี่ฝันดี
ซื้อ 38 แล้วฝันดี แม่นบ่ ฝันว่าจังใดพี่พหัส พี่พหัสฝันว่าจังใดคะ
บอกเอฟซีเนี่ย
ฝันดีอยู่ดอก ไม่ต้องบอกดอก เอา พอแล้วถ้ามีละ
เอา
ค่ะ
เอา
คนละแนวทาง คนละความคิด
แม่มันมีอยู่นี่แม่
จับหามาใส่ 3 เดือน
ของผมเนี่ยมีอยู่เด้อ
จับหาใส่สามนี่สวยกว่า
แม่ของผมนี่เนี่ยมีอยู่ของผมนี่นะ
385
7 8 9 ก็ใส่ 2 กับ 3 มันบ่ ตัด 7 ออก ตัด 9 ออก นี่คือเหลือนี่เด้ นี่เด้ 2 กับ 3 มันใส่ 8 ตัวเดียวตัด
ให้คีบมา
9 ออก ตัด 7 ออก นี่เด้ ก็มีอยู่ 38 83 82 28 เท่านั้น
พี่พหัสคำนวณเองบ่
สูตรใครสูตรมัน
ตัด 9 ออกแล้ว
เป็นสูตรของพี่พหัสเองเนาะค่ะ เพิ่นเปิดเผยแล้วว่าเพิ่นได้มาจากไส คือว่าเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เอา
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะผู้ใดชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะ
ของเจ๊แดงครับเนาะ สี่คู่หาหนึ่ง
ข้างบนเลยแน่นอน
เอานี่ครับผม
หาหยังก็ใส่มาเลยนี่
นี่ครับ เอานี่ครับ ตัวเดียวพอแล้วตัวเดียว
ถ้ายังหาซื้อได้ก็รีบไปซื้อนะครับเด้อ
หาตัวเดียวเตะรถเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวเลย เอา
ชุดบน
ฟันเลยเนาะ
แม่น
ค่ะ
ตัวเดียว
โอ้ มั่นใจเนาะ พี่พหัสเนาะ
ครับผม ของเจ้า ของเจ้าเป็นของผมนี่
ค่ะ
ของอ่อนรับแรกเป็นใช่ไหม
เป็นเลขประมูลของเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่พหัสเพิ่นก็ได้มาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
โอเค
ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณพี่พหัสเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
แคปหน้าจอ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทางช่องเนาะค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ สุขๆ มันๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ